อ่ะ
จ้างมานั่งนี่ดิล่ะจ้า
คือคือว่าจานมาใส่อันอันนั้น
โอ้ยจะเออเบอร์เธอบ่
นี่เลยนะ
ไม่คือว่าจานมาใส่อันอันนั้นมันแน่
เธอบ่ เธอบ่กินน้ำบ่น้ำมันกินแน่
ใส่เปลือกใส่หยังมันไหม
นั่นดีนั่นน่ะกินอย่างนั้นน่ะ
น้ำมันกินอะไร
เอาจ้าแกให้หน่อยเดี๋ยวไม่เป็น
โอ้ยกูถ่ายใหญ่นะแกะได้ยังไง
มิ้นนี่นี่แกะเหมือนพี่มิ้นนี่ลูกเอาหัวออกก่อน
นี่ดูมันกุ้ง
พี่แม็กมานั่งทางนี้มานั่งทางนี้เอามานั่งนี้
มิ้นมิ้นเอากุ้งให้ตัวนาตัวหนึ่งเลย
เอากุ้งให้นะตัวนึง
จะนั่งไหนก็ได้นั่งได้หมดแหละ
ตัวใหญ่
ครับ
เออมา แม่จะบอกเออนั่นไหนแกะอย่างนั้นน่ะนั่งลง นั่งลง
อ้าว มันกุ้งสุก
นั่งลง
มิ้นมิ้นเทโคกให้หน่อยเทโคกให้น้าหน่อย มิ้นเทโคกให้น้าหน่อย
น่าจะเอาอะไรนะ
กุ้งตัวใหญ่ๆมาก
จะกินอะไรกับเขาได้นะ
ตัวใหญ่มาก
กินอะไรเขานะกินหนวดมันไหม
นั่งเฝ้า
กินหนวดกุ้งไหม
กินย่างกุ้งกับพี่น้องเหรอน้องชายผู้น้อย
คนตัวน้อยอ่ะฮะคนตัวน้อยอ่ะ
พี่สาวอะนะ
สิงโตเอาถ้วยน้อยมาแบ่งน้ำจิ้ม
คนตัวน้อยมันกินไม่ได้อ่าคนตัวน้อยอ่ะคนตัวน้อยกินไม่ได้ไม่มีฟันนะครับ
แบ่งน้ำจิ้มหน่อยอ่ะ
ไม่มีฟันนะเคี้ยวไม่ได้เคี้ยวไม่ได้ไงคนตัวน้อยอ่ะ
ๆอะไร
พี่มิ้นกินเนี่ยอยากกินกับพี่มิ้นเนี่ยเนี่ยนะอยากกินอยู่เนี่ย
ไอ้กินกุ้งบ่วางหลานบ่เดี๋ยวใส่เปให้
ทำให้หน่อย
เดี๋ยวใส่เปให้
แกะเองสิโตแล้วตัวก็ใหญ่กุ้งอะนะ
หัว หัวมันเฉยๆมานี่แม่จะทำให้อ้าวหัวมันออกนี่ค่ะโอ้ยจัง
ตึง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 ตับตึง
จังย่างกุ้งแบบนี้
ตับตึง
อาจารย์
บ่
ตึงน
ตัว
ค่อยสุก
ะตึงอาจารย์ตึงตึงนะ
อร่อยไหมมิ้น
มันมัน
มิ้น
เอ
อร่อยไหม
มามา
อ
เอาไปย่างใหม่หน่อย
มามาเอกินกุ้ง มานะเอ
ได้ยินได้ยินเสียงแม่
ไปย่างใหม่หน่อย
เสียงแม่แล้วก็ร้องอ้า
อ่าเออ
อ้วนอร่อยไหมอ้วนอ้วนกินดิ
แม็ก
นั่นแหละมันสุกลูกให้เอ
อ้วน กินแล้วเข้าปากอร่อยไหมไหนจิ้มจิ้มเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งถ่ายต้องจิ้มจิ้มน้ำจิ้มมาเนี่ยเราจิ้มเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งดิมึงก็กินก่อนนะก็พี่เอาดิเอาเลยกิน
โอ้ย อย่าถ่ายเลย แม็ก แม็ก
จวบเนี่ย
แม็ก
เอาไปเลยเนี่ยเออ
นี่จิ้มเลยยี่จวบเบิ้งเลย
อ่ะจวบให้เบิ้ง
จวบเลย
เออ
อืม
โอ้โหนะเอ๋
แกะกุ้งให้นะ
สุดยอดเลย
แกะกุ้งให้นะ
อร่อยสุดยอดเลย
คลิปเมื่อคืนเนี่ยนะทำลาบเนื้อน่ะนะคนเบิ่งบ่หลายแต่ว่าไปเบิ่งหลังบ้าน ได้สี่เหรียญไหมโอ้โหได้สี่เหรียญ
อะไร
ที่เมื่อคืนเนี่ย
กินเลยเนี่ยมันมันเออมันกุ้งลูกอร่อย
ย่างกุ้งจ้ะกินไปย่างมา
น้ำจิ้ม
กุ้งย่างอยู่พุ่น
แซ่บๆแซ่บ
กุ้งไปตกมา ไปตกตลาดมาเมื่อกี้นี่
เออ ไปดูตลาด
ตกได้เงินวะ
ครับ
อู้อร่อย
ครับ
หอย
เอา
หอยพวกมีขายวะหอย
สิงโตบอกแกเอาถ้วยน้อยมาตักน้ำจิ้มให้ค่อยแน่เคย
โอ้ยเอาหัวมันออกค่ะนะ
บ่กินหัวบ่
ค่อย
บอกกินอะไรเมาหัวมันหัวใหญ่
บ้าหัวกุ้งมันอร่อย มันจะมีมันเยอะ
เอาถ้วยน้อยมาตักน้ำจิ้มแม่ไว้แน่
จิ้มน้ำจิ้มจ้ะ
หัวกุ้งมันจะมีมัน
จิ้มกุ้งใหญ่ๆเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแม่ย่างกุ้งเลย
อันนี้กุ้งกล้าม
สุดยอดเลย
ครับ
กราม อันนี้กุ้งย่าง
ดึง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 
เนื้อหวานเจี๊ยบเลยพี่จ่อย.